ใครที่ติดหวานแต่อยากผอม ใครที่ไขมันในเลือดสูง หรือใครที่อ้วนแต่ติดหวานลดยังไงก็ไม่ลงนะ ผมให้สูตรง่ายๆเลยนะ เปลี่ยนขนมหวานของคุณเป็นอาหารเหรียญทองนะ สูตรหมอคืออาหารเหรียญทองอาหารต้นสาย คุณเปลี่ยนขนมเป็นผลไม้ธรรมชาติ น้ำตาลต่ำๆนะครับ นี่เลยทับทิมดีมากๆนะบลูเบอร์รี่ดีมากๆนะ สารต้านอักเสบและสารลดไขมันเลวเยอะมากๆ มีวิตามินซีอีกด้วยแต่คุณอยากหน้าใสมากๆเลยนะ นี่เลยคือฝรั่งฝรั่งในวิตามินซีมหาศาล แล้วก็คุณต้องลดข้าวลดแป้งลงด้วยนะครับ ทุเรียนนี่มีวิตามินซีเหมือนกันนะ หลายคนไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเอาแบบดีที่สุดเลย ฝรั่งกีวีเบอร์รี่มีวิตามินซีสูงมากนะครับ แล้ววิตามินซีเนี่ยจะช่วยลด oxidized LDL ของคุณได้นะเขาเรียกว่าลดไอ้เจ้าไขมันเลวที่มันอักเสบได้ ถ้าคุณอยากเสริมวิตามินซีให้หน้าใสให้ภูมิคุ้มกันดี ต้องกินจากอาหารธรรมชาติก่อนเลย1 2 เลือกสูตรวิตามินซีที่ไม่เป็น liposomal ใครอยากได้สูตรก็พิมพ์ว่าวิตามินซีลงมา